กแล้วก็ตัดตัดทิ้งสองข้าง
มาแล้ว ถูกตัดท่อนำไข่ ออกหนึ่งข้าง
ตัดออกหนึ่งข้างแล้วก็มีรังไข่เสื่อม
ใช่ แล้วก็มีรังไข่เสื่อมร่วมด้วย
อ๋อ ท้องได้แน่นอนค่ะคนไข้ล่าสุดอายุประมาณ สามเจ็ด สามแปด เอ เอ็ม เอช ศูนย์จุดสอง คนไข้อะท่อน้ำแต่ว่าอันนี้คือท่อน้ำไข่บวมน้ำหมอเลยต้องตัดทิ้งสองข้างนะเพราะมันบวมน้ำแล้วมันตีบตันทั้งสองข้างอยู่แล้วมันเก็บไว้ไม่ได้อะไรหมอตัดทิ้งทั้งสองข้างแต่ว่ากระตุ้นไข่มาแล้วเก็บไข่ได้แค่หนึ่งใบค่ะนะเก็บไข่ได้หนึ่งใบแล้วคือมันเป็นไข่ทองคำแล้วก็ ตัวอ่อนเนี้ยก็คือโตไปถึงบลาสแล้วตรวจมาได้เป็นผู้ชายสุดท้ายก็คือ success แล้วเรียบร้อยคือมีโอกาสได้แต่ว่ามันอาจจะต้อง ถ้ารังไข่เสื่อมต้องบอกก่อนว่าอาจจะต้องกระตุ้นมากกว่าหนึ่งรอบเพราะว่าไข่มันน้อยมันมีโอกาสที่ว่าไข่นั้นไม่ใช่ไข่ทองคำของคุณก็คือปฏิสนธิแล้วมันไม่กลายเป็นตัวเด็กหรือว่ามันฝ่อหรือว่าตัวอ่อนตายหรือว่าโครโมโซมผิดปกติคุณก็ต้องกระตุ้นใหม่แบบเนี้ยแต่ว่าพอท่อนำไข่ถ้าเกิดว่าอันเนี้ยยังเหลืออยู่ข้างนึงด้วยมันก็ยังมีโอกาสมากกว่าการโดนตัดทั้งสองข้างด้วยมันน่าจะมายากที่รังไข่เสื่อมมากกว่าแต่ว่ามีโอกาสท้องค่ะ ให้กำลังใจไปต่อ
ต้องเป็นกำลังใจเลยนะอันนี้คือคือ
ให้กำลังใจไปต่อเคสนี้คือไข่ทองคำ
เคสนี้คือไข่ทองคำเลยนะฮะ
มากคือไข่ใบเดียวและได้ตัวอ่อนหนึ่งตัวแล้วตรวจมาโครโมโซมปกติเพราะว่าหมอตัดของเขาทิ้งไปแล้วทั้งสองข้างคือท่อน้ำไข่นะแต่ว่ารังไข่ยังอยู่นะคุณไม่ต้องกลัวว่าหมอไม่ได้ทำให้เขาเป็นเป็นวัยทองนะคะ